ทักทายพี่น้องยามมื้อแลงเด้อครับเด้อ ขึ้นจากนาแล้วครับ เขียวๆเหนียวหยังเด้อครับเด้อปลูกหญ้าครับพี่น้อง ขึ้นจากงานนาแล้วครับดำนาโลกาเนาะครับเนาะ มองไปทางใดเขียวขจีนี่แหละครับ เขียวงามงามพี่น้องเอ้ย นาเขาผายเพิ่นเนาะครับเนาะ แต่ว่าเราเดินเข้ามาเบิ่งไกลๆพี่น้องนี่แหละ ดอกหญ้าดอกเหลืองๆนะครับเต็มเลยครับ นี่แหละครับพี่น้องสาเหตุที่นาบ่ผมบ่ผายข้าว แต่ว่าแถวๆนี้หญ้ามื้อนี้จะจะหลายอีหลีครับ เบิ่งครับ เพิ่นตัดสามเที่ยเลยครับตัด ตัดออก ตัดจำไหมครับแต่ว่ามันก็ขึ้นพร้อมกับข้าวเลยครับบัดนี้ สมนำมามาเหยียบข้าวเดะครับแบบนี้เนาะครับเนาะ ข้าวบ่สามารถที่จะแตกกอได้เดะครับพี่น้องเพราะว่าหญ้ามันปกคลุม หลายอีหลีครับเบิ่งพี่น้อง ออกดอกเต็มเลยแต่เราถ่ายไปเบิ่งไกลๆจั่งซี้นี่งามงามนะครับเนาะ แต่มาเบิ่งไกลๆเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่แหละครับสาเหตุที่พวกผมบ่ผายข้าวนะครับเนาะในเวลา สามปีหรือสี่ปีมาเคยผาย เคยหว่านข้าวไปนี่แหละครับนาข้าวผายแต่ว่าเจอแบบนี้แหละครับ ก็เลยบ่ บ่ผายจักเที่ยเลยครับ เพราะว่าแถวๆบ้านของผมนี่บ่เล่นบักลายยายาฆ่าหญ้าเนาะครับเนาะเพราะว่ามันส่งผลมากมายนะครับเนาะก็บ่พากัน ฆ่าหญ้า นะครับพี่น้องเอ้ยเต็มเลยครับ แล้วข้าวมันสิแตกกอได้จั่งใดพี่น้องเพราะว่าดอกหญ้าคลุมหมดเนาะครับเนาะต้นหญ้าคลุมหมด เบิ่งครับ แม่นหมดเลยครับงานนี่ งานใหญ่ๆบ่รู้ว่ามันจะได้ข้าวบ่ได้ข้าวนะครับเนาะเพราะว่าก็บ่แม่นนาของผมนะครับพอดีนี่แหละครับสาเหตุที่พวกผมบ่ผายข้าวนะครับเนาะ แต่ว่ามองไกลๆนี่จั่งซี้ครับงามงามครับ พอมาถ่ายไกลๆเป็นจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง เป็นใดครับนาข้าวผายเป็นคือกันบ่พี่น้อง นี่แหละครับนาข้าวผายแถวๆหมู่บ้านหมู่ผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพิ่นตัดสามเที่ยเดะครับนี่เพิ่นตัดหมดงานนานี่สามเที่ยแล้วครับ ผายแล้วช่วงมันขึ้นมาก็ตัดแล้วเทื่อหนึ่ง เมื่อวานหว่าง สามอาทิตย์เพิ่นก็ตัดมาแล้วครับเพราะว่าก็อยู่ใกล้ๆกับนาผมนะครับเนาะ เบิ่งครับนี่ เต็มเลยพี่น้องเอ้ย แล้วหญ้าข้าวมันสิงามได้จั่งใดครับหญ้ามาปกคลุมแบบนี้นะครับ นี่แหละครับพี่น้องสาเหตุที่พวกผมบ่ผายข้าว เป็นไงครับพี่น้องทางบ้านเป็นจั่งใดครับน้ำอุดมสมบูรณ์บ่ครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนี่โอ้ยพอแล้วเด้อครับเด้ออำเภอเมืองนะครับเนาะน้ำเต็มงานนาเลยครับ พอแล้วครับ หลายคักก็คือน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย อันใดก็ขอให้หยุดตกนะครับเนาะตกไปหาบ่อนที่เพิ่นแห้งแล้งแหละครับ นี่แหละครับพี่น้อง สาเหตุที่บ่ บ่ผายข้าวจักเที่ย เคยผายเทื่อหนึ่งเจอนี่แหละครับเจอหญ้าดอกดอกเหลืองๆจั่งซี้ล่ะครับ บรรยากาศยามแลงๆนะครับ กลางทุ่งนานะครับเนาะขึ้นจากการ ลก กล้าเรียบร้อยแล้วครับนาบ่ผมเล่นมาไล่ดำเอาครับบ่บ่ผาย เพราะว่ามันเจอแบบนี้แล้วเลยบ่อยากผายต่อไปนะครับเนาะเพราะว่าเฮ็ดให้เสียดายนานะครับเนาะดำนา ปีหนึ่ง นาของผมมันก็ทำนาได้ปีหนึ่ง เที่ยวละปีนะครับเนาะมันบ่สามารถเฮ็ดนาปังได้เพราะว่ามันบ่มีคลองน้ำใหญ่ๆนะครับ ก็เลยเสียดายนานะครับเนาะเลยก็เล่นมาไล่ดำเอาละพี่น้อง บ่ผายครับผาย เที่ยวหนึ่งเจอแบบนี้แหละครับพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ เหลียงหุยว่าแม่น ว่าแม่นเข่าออกห่วงเด้อครับเด้อ หญ้าครับพี่น้อง นี่แหละครับสาเหตุที่ บ่ผายเข่าจักเที่ยเลยครับพี่น้อง